เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำปาท่องโก๋สูตรทำขายกรอบนอกนุ่มในพองๆอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้นะคะ แป้งฮกแดงน้ำเปล่าแอมโมเนียเกลือป่นเบกกิ้งโซดาน้ำตาลทรายผงฟู น้ำมันพืช สำหรับแอมโมเนียหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะราคาไม่แพงค่ะใช้ในการทำปาท่องโก๋เพื่อจะได้ฟูแล้วก็มีความกรอบนะคะถ้าเราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมก็จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะความร้อนก็จะทำให้กลิ่นเขาหายไปนะคะและที่สำคัญก่อนที่จะนำไปใช้ต้องละลายกับน้ำก่อนนะคะสำหรับรายละเอียดและส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จะนำเบกกิ้งโซดา เกลือป่นน้ำตาลทราย แอมโมเนีย คนให้เขาละลายก่อนนะคะโดยเฉพาะผงแอมโมเนียให้เขาละลายทุกเม็ดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาร่อนแป้งกันนะคะ ผงฟู แล้วก็แป้งฮกแดงค่ะ การร่อนก็จะช่วยให้แป้งเบาขึ้นนะคะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ แล้วก็คลุกผงฟูและแป้งให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ทยอยเติมน้ำนะคะคนไปเติมไปค่ะ อัตราส่วนวันนี้พอดีแล้วนะคะไม่เหลวเกินไปค่ะกำลังปั้นพอดีเลยค่ะ พอคนไม่ให้เหลือผงแป้งแล้วเราก็เติมน้ำมันพืชลงไปค่ะน้ำมันพืชจะเติมลงไปขั้นสุดท้ายนะคะ แนะนำว่าอย่าคลุกแป้งนานนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นขนมปังค่ะ พอคลุกส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะมาใช้มือเราตะล่อมนิดนึงค่ะ แล้วจะนำแรปมาปิดไว้นะคะ ค่ะอุบัติเหตุนิดนึงนะคะพอดีชามที่แล้วนี่ร่วงไปนะคะก็เลยต้องผสมใหม่ค่ะจากนั้นเราก็จะนำแรปมาปิดไว้นะคะพักไว้2ชั่วโมงค่ะ ค่ะพอใกล้ครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะถ้าหากเราทำขายก็หาผ้าขาวบางแล้วนำแป้งนวลหรือว่าแป้งฮกมาห่อไว้แบบนี้ค่ะจะสะดวกในการใช้งานนะคะเอาไว้ใช้โรยแผ่นรองแล้วก็โรยแป้งไม่ให้ติดมือค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างก็เป็นน้ำเปล่าและไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ก่อนที่จะไปแบ่งแป้งเพื่อทอดนะคะ ก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะเปิดไฟอ่อนๆรอนะคะวันนี้ก็จะใช้น้ำมันปาล์มค่ะ โรยแป้งที่แผ่นรองให้เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมทาที่มือด้วยนะคะ แล้วนำแป้งออกจากชามผสมค่ะไม่ต้องนวดต่ออีกแล้วนะคะ เพียงแต่คลี่แป้งให้เขาออกเป็นแบนๆแบบนี้ค่ะ นำแป้งนวลมาโรยจะได้ไม่ติดมือจากนั้นก็จะมาแบ่งแป้งกันค่ะ แป้งที่เหลือยังไม่ได้แบ่งเราก็หาพลาสติกมาคลุมไว้กันไม่ให้แป้งเขาแห้งด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาแบ่งแป้งตามที่เราต้องการเลยค่ะ แบ่งเสร็จแล้วก็นำไม้เสียบลูกชิ้นไปจุ่มในน้ำแล้วมาจุ่มที่ตรงกลางของตัวปาท่องโก๋แบบนี้ค่ะเพื่อเวลาเขาประกบกันเขาจะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะ ประกบกันเสร็จแล้วก็ใช้มือเรากดเบาๆนะคะตรงกลางเพื่อเขาจะได้ไม่แยกจากกันค่ะ ค่ะก่อนที่จะนำไปทอดก็อย่าลืมยืดตัวปาท่องโก๋นิดนึงด้วยนะคะเขาจะได้ฟูดีขึ้นค่ะ ค่ะเสร็จแล้วน้ำมันเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะก็นำตัวปาท่องโก๋ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะคะถ้าใช้ไฟแรงนี่เขาจะไหม้ก่อนที่เขาจะพองนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะค่อยๆฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ คอยกลับด้านด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ปาท่องโก๋เขาฟูแล้วก็พองดีด้วยค่ะและที่สำคัญสีของปาท่องโก๋เขาก็จะเสมอกันด้วยนะคะ พอได้สีประมาณนี้เราก็ตักออกไปพักไว้เขาสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ สีสวยๆแล้วก็พองดีด้วยนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาทอดให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อปาท่องโก๋กันค่ะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ข้างนอกมีความกรอบนะคะดูข้างในกันค่ะข้างในก็กลวงฟูนุ่มแบบนี้เลยนะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันนะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะคะที่สำคัญแทบไม่ได้กลิ่นของแอมโมเนียเลยค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับปาท่องโก๋สูตรทำขายค่ะเมนูสร้างอาชีพรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนรสชาติก็กลมกล่อมมากๆด้วยนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ